MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย ตอนนี้หน่วยเดลต้าที กำลังไปยังแท่นขุดเจาะน้ำมันซึ่ง
Delta three is landing on enemy-controlled oil rigs near the coast of Isle Toreno.
ศัตรูควบคุม อยู่บริเวณชายฝั่งของเกาะทูเรโน
They will neutralize the enemy communications, clear the rigs, and make their way to the coast to free Agent Rodriguez.
พวกเขามี หน้าที่ทำลายการติดต่อ สื่อสารของ ศัตรูแล้วก็หาทางไป ยังชายฝั่งเพื่อไปช่วยเอเจนต์โรดริเกส มาทูนี่ คือเดลต้า
Two, this is Delta three.
ทีตอนนี้เราใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วรับทราบเปลี่ยน
We are approaching the objective, over.
รับ ทราบแล้วเดลต้าทีทำลายเป้า
Roger that, Delta three.
หมายและหา
Neutralize the objective and proceed to the coast.
ทางไปยังชายฝั่ง เลเซอร์ซิก โฟจะเข้าตำแหน่ง
Razor six four will be on his position to assist.
ช่วยเหลือโดยประมาณ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ น
E T A zero eight hundred.
รับทราบแล้วเดลต้า
Copy that, Delta three out.
ทีเลิกกัน สวัสดีครับกลับมาต่อกับเกม Sniper Ghost Warrior นะครับตอนนี้เราก็เป็นหน่วย Delta Three นะมาถล่มแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับก็น่าจะมันน่าดูนะแต่ว่าใช้ปืนกลผมว่ามันยิงยากนะครับเกมเนี้ย
Good work. Stay undetected and keep moving.
โอเคถ้าไม่ดีนะตอนนี้โดนตรวจจับได้ล่ะหวยไงก็ต้องโดนครับ <laughs> ปืนกลซะขนาดนี้คือเหมือนเกมมันออกแบบมาให้แบบสำหรับสไนเปอร์นะครับปืนกลแม่งแบบยิงยากมากเลยมีเก็บเสียงอยู่นะลองซะหน่อยแล้วกันมา
Hostile in sight. Stay razor sharp.
โอเคสู้อยู่ข้างหน้านะเก็บซะหน่อยครับพยาบาล
Estos años que llevo con el
ประจำตำแหน่งซะ
tirado.
พร้อมนะไปอืมอืมเรียบร้อยครับมีส โลว์ให้ด้วย
That went smooth. Stay sharp.
นี่ปืนอะไรเหมือนเป็นลูกซองเลยนะนี้เอาแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็น secret เอาแล้วยิงมาเฉยเพิ่งเคยเจอนะ secret โอ้ปืนในนี่มันยิงยากมากทุกคนยิงแบบไม่ต้องเล็งได้ไหมต้องยิงทีละนัดอะเออยิงยากมากอืมเออได้อยู่เว้ยแต่ถ้ากดรัวเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับมองไม่รู้เรื่องโอเคน่าจะเคลียร์นะตรงนี้โอเคไปต่อครับไปต่อ
Push forward, move!
ลุกเข้าไปลุกเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอืมอืมเออยิงไปดิเออเพื่อนโอ้โหยิงไม่โดนเลย
Eliminate them now!
<laughs> ไม่โดนได้ไงวะนะฮิวก่อนโอเคเรียบร้อยด่านนี้มันค่อนข้างแคบนะครับบางทีอาจจะแบบหมุนไวไปหน่อยนะขออภัยด้วยโอเค เดี๋ยวให้เพื่อนยิงไปแล้วกัน กระสุนไม่ยังหมดโอ้โหจ่อๆอย่างนี้เลยเหรอ ยืนกันจ่อๆ เหมือนยิงไม่ค่อยตายเลยว่ะ อืม โอเคไปต่อครับ เลือดใช้อีก เลือดจะหมดตลอด
Go, go, go!
ไปไปไประเบิดนำไปก่อนลูกนึง อืมโอเค อืมยิงไปครับ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ เก็บเสียงซะหน่อยละกัน ไม่มีอะไรนี่หว่าทางนี้ ยังไงเฮ้ยตัวนึง เอ
Area clear. Move along, you're out.
อ โอเคเคลียร์ไปต่อได้เพื่อน พยาบาลครับ มีพยาบาลให้โคตรเยอะเลย เราก็ใช้เปลืองซะด้วยนะ อ๋อนี่ก็สุดลูกซองโอเคไม่ได้มานะ มาเธอทูนี่คือเดลต้าทีตอนนี้เรากำลังไปยังจุดมุ่งหมายรับทราบเปลี่ยน
Mother two, this is Delta three. We are approaching the objective, over.
ทำงานได้ดีมากทำต่อไป เอาล่ะทุก
You guys, that was good.
คนดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ ด้วยดีเลยนะงานของเราในตอนนี้คือการทำลายการติดต่อสื่อสารของพวก
Shouldn't be alarmed on the next one. Now we disable their communications, clear the post, and get to the shore.
มันเคลียร์ พื้นที่และมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งแอนเดอร์สันได้รับหน้าที่
Once we reach the rig, Anderson takes care of the transmitter and the rest of the team secures the area.
นี้ไปนะในการ ทำลายเครื่องมือสื่อสารของ พวกมันเนี่ยเข้าใจไหม
Clear?
เข้าใจครับท่าน
Sir, yes, sir.
เหมือนเราชื่อแอนเดอร์สันน่ะ ไปทำลายอีกแท่นหนึ่งครับ เอาละช็อตนี้ยังไง สามคน
Take him down.
มาแล้วครับเก็บมันซะ รอแป๊บใจเย็นๆ โอ้โหมุม มุมโคตรยากแต่ก็มี slow ให้อยู่นะโอเคเรียบร้อย
Anderson, kill their comm.
เขาให้เราทำลายไอ้ตัวควบคุมตรงนี้นะเป็นการติดต่อสื่อสารนะครับโอ เค
Communications are down. They're blind as a bat.
เรียบร้อย
Proceeding as planned.
Roger that, Delta three. Keep your eyes peeled.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเออระเบิดไปซะ
Go, go, go!
ไปไปไป อืม ลุยเข้าไปลุยเข้าไประเบิดอีกลูกนึงเอาไปเอออีกลูกนึงเอาไป เออระเบิดไปซะ เฮ้ยสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โหจะตายจะตายจะตาย เออเพื่อนช่วยหน่อย เออ เกือบตายครับเมื่อกี้ อันนี้คือศัตรูใช่ไหม ยิงไม่โดนเลยว่ะ ระเบิดไปดิ เอาเด้งกลับมาอีกเรียบร้อย อ๋อเพื่อนเหรอ โอเค โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปไปไป อืม ฆ่ามันฆ่ามัน reload reload เฮ้ย พยาบาลนี่เออเอามาก่อน ใช้สักทีนึง โอเค เอามีเรือออกไปครับ มาต ทูดูเหมือนว่าจะมีเรือของ
Mother two, we got a visual on a civilian boat unit approaching the harbor from the north.
พลเรือนออกมาจากทางด้านเหนือนะ รับทราบแล้ว เหมือนเป็นเรือของพลเรือนใช่ไหมเออ ออกไปแล้ว
Enemy reinforcements en route. Watch for your target.
โอ้ศัตรูมากำลังเสริมครับมีกำลังเสริมมา เออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไม่ยิงวะ หน่อยระเบิดไป เออ เอายังไม่ตายอีกโอ้โหแล้วดูแล้วดูมันยิง ตายแน่เลย แล้วเพื่อนไม่ยิงวะเออ เหมือนเราต้องเป็นตัวเปิดเป้าให้อ่ะ มาเตอร์ ทูนี่คือเดลต้าทีนะ
Mother two, this is Delta three.
ตอนนี้พื้นที่เคลียร์แล้วเรากำลังจะเตรียมดำน้ำ
Area clear, preparing to dive. Should be on shore in approximately five minutes.
น่าจะไปถึงชายฝั่ง ประมาณห้านาที รับทราบแล้วเดลต้าทีดำเนินการต่อได้ เฮ้ยดำน้ำอ่ะหน่วยซิลปะเนี่ย โอเคไปต่อครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเราได้ค้นพบความลับแล้วนะ ไปดูที่ Secret Menu ได้นะครับ หน่วยเดลต้าทีไปถึง ชายฝั่ง อย่างปลอดภัย
Delta three has safely made it to the coast.
งานถัดไปของพวกเขาคือการถล่มค่ายทหาร
Their objective is to storm the enemy camp, find Rodriguez, and meet Stingray to evacuate from a nearby harbor.
นั้น หาเจ้าหน้าที่โรดริเก ส และพา มายังจุดหลบหนีใกล้กับท่าเรือเลเซอร์ซิ กโฟประจำตำแหน่งแล้ว
Razor six four is in position and ready to support the assault team.
พ ร้อมที่จะช่วยเหลือใน การโจมตีนี้
Delta three on shore. Proceeding.
โอเคก็ยังคงอยู่กับโอ้ยโดนแล้วครับอ๋อมันเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมไทม์ไลน์เดียวกันครับ
Sniper, get down! Mother two, this is Delta three. We're under attack. There's a sniper on the west end of the cliff. Need support.
อ๋อมันคือเหตุการณ์อันนั้นครับที่เราต้องเก็บสไนเปอร์ตรงนั้นน่ะเออนี่ไง
One of the targets managed to escape out of range.
โอเค
Engaging. Thanks, Razor six four.
ลุยเราไม่ อยากใช้ปืนนี้เลยอะ
Go, go!
ยิงยาก เออ อืม เหมือนมันยิงไม่ตายอ่ะ ยิงโคตรยากเลย โอ้โห ลบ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  โหจะตายเอาครับ ยิงยากมาก ต้องให้เพื่อนเก็บอย่างเดียวแล้วตอนนี้เออ ผมยิงไม่ค่อยได้เลย ยากจริง ระเบิดนำไปก่อน นี้จังหวะนี้
Push forward, move!
ลุยเข้าไป เออ เข้าไปเข้าไปเพื่อน เอารถพวกนี้เพิ่งออกไปครับ เออ ใครเขายิงวะ โอ้ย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  มองไม่เห็นเลยอะ โอ้ข้างบนข้างบน นี่ยิงมันไม่ตายเลยเว้ย ก็ยิงโดนนะ อือหือ ตายแน่ตายแน่ไม่มีเปลี่ยนปืนเหรอ ไม่ไหวจริงปืนกลระบบปืนกลแม่งโอ้โหโคตรโคตรกากเออ ยิงยากมาก พยาบาลสุดท้ายครับ เนี่ยคือแบบผมโผล่
Mother two, area clear.
ปุ๊บแม่งยิงโดน เลยอะ
Truck full of nose candy here. Any orders?
โปรล็อกหัวปะเนี่ย
Leave it as it is, Delta three. It's too risky to deal with it now.
อะไร วะ อ๋ออยู่บนรถ
Proceed to your primary objective.
เออ เอาที่ไม่ตายอีก เออ ยิงไม่ตายด้วย โอ้โหแบบ เกมไม่สุดๆ เออ พยาบาลจะหมดแล้วอะ
Push forward, move!
ดูเข้าไปขอพยาบาล
Delta three, according to our stat scans, you should be able to reach the objective faster through a small canyon leading through the mountains.
หน่อย โอ เค
Take that route.
Roger that. On our way.
อืม ทีละนัดทีละนัดเออ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะยิงมันโคตรมันระเบิดไปหน่อยลูกนึงหลบก่อน เออ ลุยเข้าไปเพื่อนลุยเข้าไป อย่าบังเพื่อนเออ ยิงไม่ตายวะ โอ้โดนโปรล็อกหัวครับผมอะ ไปลุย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  เออ โอเคลุยต่อ เรียกเลเซอร์
Razor six four, come in.
ซิโฟ
We've identified incoming enemy reinforcements from the south.
ตอนนี้เราตรวจพบกอง กำลังของศัตรูกำลังเข้า มาจากทางใต้
Stay sharp.
เดี๋ยวผมจัดการเองผมจะยื้อให้
Leave that to me. I should be able to hold them back until Delta three reaches the objective.
มันถอยไป จนกว่าหน่วยเดลต้าทีจะไปยังจุดมุ่งหมาย
Area clear. Move on.
Ambush them.
เอาอีกมุมหนึ่ง ครับ
Roger that.
โอเคเราเป็นหน่วยสไนแล้วนะครับ ให้ slow enemy เอ่อ reinforcement นะครับ ก็คือกำลังเสริมนะ เฮ้ย มีดาคุณออฟด้วยแฮะ กระสุนเท่ากันนะ มาดาคุณออฟดีกว่ามา ไหนไหนลงมายัง โอเคมาครับ โหเสียงยังดัง
Behind that car!
แล้วจะมายิงไม่โดนล่ะ เออ เอาหน่อย โบ๊ะเข้าให้ครับ หัวแตก อืม อืม โอเค โอ้ เยอะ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 
Twelve o'clock.
เอาเวลโอคอกเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ ยิงไม่โดน โดนหน่อย อืม โบ๊ะ หัวแตก แต่ว่าเราก็ <laughs> เสียเลือดเยอะเหมือนกันนะครับ
Neutralize them.
หวนมาเพิ่มว่ะ เออ เอา เนี่ยมันโดนโปรแล้วหัว เฮ้ย ทำไมมันยากจังอะ
Ambush them.
โอ้โห
Roger that.
ยากขึ้นป่าวะเนี่ย คือแบบมันยิงผมเข้าหัวหมดเลยอะ โคตรโหด แล้วยิงคนขับได้ไหม อืม ไม่น่าจะได้ฮะ มุมไม่ค่อยดีเลย เออ โดนหน่อย
Behind that car!
เออ เออ ต้องแบบยิงเสร็จแล้วก็หลบ ยิงเสร็จแล้วก็หลบอะ ไม่งั้นไม่รอด
Twelve o'clock.
ผมมาเพิ่มอ่ะ ทำไมรอบนี้มาไวจัง เดี๋ยว
Nice job.
เออ เออ
Neutralize them.
มาเยอะมาก แต่คุณออฟดีไหม ผมไม่มีเวลาแบบกั้นหายใจเลยครับ โดนยิงตลอด โห เอาละ เออโดนหน่อยดิ โบ๊ะเข้าให้ ออกไม่ได้เลยออกปุ๊บโดนปั๊บ อืม อืม เออ
Neutralize them.
อืม โอ้โหยังเยอะอยู่ครับ เยอะมาก มาเรื่อยๆเลยเว้ย ยิงไม่โดนเลย อะไรกันนี่ ผมเลือกระดับ hard มาป่ะวะเนี่ย ทำไมมันยากจังอะ เออ โหเลือดจะหมดแล้วครับ เลือดหลอดสุดท้ายแล้วเอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอาหน่อยเอาหน่อย แต่เกมมันก็ให้เลือดเยอะดีนะ เหมือนรู้ว่าเราจะตายอะ เนี่ย ออกไม่ได้เลยอะ โอ้โหทำไมเป็นงั้นวะ ไปที่อื่นได้ไหม เออเอาหน่อยดิ เอ
That held them back.
อเอาละน่าจะพออยู่ได้แล้วนะ
Proceeding to evac point one.
ตอนนี้เตรียมไปยังจุดหลบหนี กว่าจะผ่าน มาเดอร์ทูนี่คือเดลต้า
Mother two, this is Delta three.
ทีตอนนี้เรากำลังไปยัง
We are approaching the camp where the target is being held.
แคมป์ของเป้า หมาย เราเห็นจุดหลบ หนีแล้ว
We got a visual on Stingray approaching evac point one.
รับทราบ เปลี่ยน รับทราบแล้วเดลต้าที สติงเรย์ประจำที่แล้วกำลังรอผู้โดยสาร คือตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เล่นยากที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ยิงยากเกิน ระเบิดหมด เอาแล้วเพื่อนโห อุตส่าห์จะยิงเก็บเสียงซะหน่อย เพื่อนแม่งเปิดเฉย อืม เหมือนยิงเป็นหนังเลยอะ ด่านเนี้ยคือแบบกว่าจะโดนเนี่ยนะ <laughs> กระสุนหมดเป็นลัง เอ อ
Go, go!
โกโก้ ยามาเฮ้ย เฮ้ย
Go, go, move it!
อืม เอากระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่ออกเฉย ชักกระสุนดิเออ เกมมันแปลกๆปะวะเนี่ยเฮ้ย เออ บอกเลยตอนนี้โคตรปวดหัว เฮ้ย ระเบิดไม่มีนี่หว่า go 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 คุณกลขึ้นได้ไหมเนี่ย
Go go move it.
ไม่ได้ ไป
Push forward.
ลุกไปลุกไปลุกไป ข้างบนเหรอ โอ้โห ตายยัง เออ
Take your positions.
จัดตำแหน่งตอนนี้
Steady.
พร้อมนะไป อืม อืมตอนนี้เราได้ตัวเป้าหมายแล้วกำลังจะไปยังจุดหลบหนี
I'm on the move.
โอเคตอนนี้ก็หนีนะครับหลบหนี รวมพลกันหลบหนี
มาดูตอนนี้ผมเห็นทางที่จะออกไปจากเกาะนี้นะโดยการใช้เรือของพลเรือนน่ะผมกำลังโดนถล่มอยู่เลยตอนเนี้ย โอ้ยิงกันใหญ่เลย วิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ วิ่งแล้วเออวิ่งอยู่
เราทำได้เท่าที่เราทำได้แหละเลเซอร์ซิกโฟตอนนี้ย้ายก้นมาให้ไวเลยเร็วเข้ากำลังเสริมศัตรูกำลังมาแล้วอยู่ใจเย็นเพื่อน
วิ่งอยู่วิ่ง
เขาล่วงไปแล้วตอนนี้ผมกำลังจะไปจุดหลบหนี
Point one.
คือผมไม่เห็นตัวศัตรูอ่ะ หนีอย่างเดียวเว้ยเฮ้ย ไปให้ไวที่สุด ระเบิดมา อดทนไว้นะตอนนี้ฉันมาแล้ว โคตรเดือด เคหนีได้นะ โอ้กว่าจะผ่านคือแบบ <laughs> เฮ้ยทำไม ด่านนี้มันเล่นยากจังวะ <laughs> เล่นโคตรยาก ก็เดี๋ยวเราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะคือแบบโหปืนด่านนี้มันยิงยากมากเลยอะไม่รู้ผมไปกดระดับ hard หรืออะไรหรือเปล่านะครับยิงยากเกิน กว่าจะได้แต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยากจัดๆครับโอเคครับก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย